มันมันคุยกับมันรู้ดาวรักแกนั่นน่ะ นี่กูไม่ต้องเรานาทีน้อง เจออะไรเยอะครับ
คู่ต่อไปครับ
หายซ่อมมัน
นักมวยทางด้านมุมแดงจากอำเภอ หัวหน้าค่ายเกียรติหมู่สองครับ หัวหน้าค่ายเกียรติหมู่สองมาที่ผู้บรรยายเลยครับ นักมวยทางด้านมุมแดง จากคุณพิน ขอเสียงปรบมือไปให้กับฤทธิ์มังกรฤทธิ์รุ่งเรือง นักมวยมุมน้ำเงินจากอำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับขอเสียงปรบมือไปให้กับการตะวันวอเวียงสะ
ฟิตนะ แปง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  ก็มาเลยนู่น โอ้ย ก็ อยู่รอ หนึ่งสองสาม
ลี่ ลี่
ไอ้นี่มันใช่ทอดซอด
ลี่
ไม่ได้แล้ว
ห้ายกนะครับ เออ ห้ายกอย่างไวเลย
แม่ตัวกูมึงอย่างเอตัวไอ้มวดอีนึกเออ
ห้ายกนะครับ
เออตัวกูมึงอย่าง
แดงฤทธิ์มังกรครับ
มึงมึง
น้ำเงินการตะวัน
มึงอยู่กับไอ้โพดแล้วไอ้มดอยู่คนเดียวมันเด้ มันบู เจอมึงมวยกับไอ้มวยไหม
ไปเว้ยเพื่อ
อ๋อกูคิดว่าพี่ไป กูเบี้ยวอ่ะขอโทษ
เล่นเบี้ยวนี่
เบี้ยวคือเซฟติดเดี๋ยวมี
รวมเขาออกมาคืนนะครับที่ใช้คำเสนอนะครับ ดูบนเวทีคู่นี้ครับแดงฤทธิ์มังกรฤทธิ์รุ่งเรืองครับจากคุณพินน้ำเงินการตะวันวอเวียงสะห้ายกสองพักสอง มาดูครับคู่นี้ครับ ฤทธิ์มังกรเตะขวา การตะวันนี่ยาวกว่านิดนึงเสียบโอ้โหดักเสียบ เสียบซ้าย การตะวัน ปลายหน้าครับเสียบครับฤทธิ์มังกร ฤทธิ์มังกรเสียบขวา ถีบครับ เสียบครับฤทธิ์มังกร มีสองโต้มาครับการตะวัน เสียบเสียบมาเสียบคืนโอ้มีศอกเสริมครับการตะวันมีศอกเสริม เตะลำตัวขวาลงกลางประตูไปถีบขวาโอ้ยแม่ลูกดีครับ ห้ายกครับ โอ้ดักเสียบครับ เสียบการตะวัน เสียบมาฤทธิ์มังกร เสียบขวาของการตะวัน หมดยกที่หนึ่ง ชมกันต่อครับยกที่สอง แข่งขวาเอาวิ่ง เดินกระชับพื้นที่เข้าหาครับฤทธิ์มังกร ทีบอู้ดักเสียบครับการตะวัน การ